สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับไหนๆก็มาถึง 3-4 คลิปแล้ววันนี้ก็เอาให้จบคลิปสุดท้ายนะครับ ก็จะแนะนำวิธีการรีดนะครับมีหลายคนถามมาว่ารีดทำยังไงนะครับการรีดตามสูตรของหมอกิจนะครับ ไม่ต้องไปทำแบบคนอื่นนะครับแล้วก็ การรีดของผมเนี่ยถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของผมนะให้รีดตอนเช้าก่อนที่จะลุกจากที่นอนทุกวันรีดตอนที่มันแข็งตัวนะครับตอนเช้าๆมันจะแข็งปึ้งปังเนี่ย เราจับการรีดนะครับในการรีดเป็นการเพิ่มความยาวเน้นที่ความยาวนะครับ การใช้งานก็สมมุติว่าไอ้นี่เป็นไอ้จุ๋ยเรานะครับ ย้อมใจหน่อย ไอ้จุ๋ยเรา กล้องลงดินิดนึง เห็นไหมครับ เราเอานิ้วโป้งวางตรงนี้ครับนี่ เสร็จแล้ว4นิ้วเราที่เหลือนี่4นิ้วเราที่เหลือ แหย่ลงไปในพวงข้างล่างนี่ครับ แหย่ลงไป นะครับแหย่ลงไป เรา ขมิบหนึ่งทีปุ๊บมันจะมีเส้นเลือดอยู่ข้างล่างมันจะพองตัวพึบเราขมิบปุ๊บมันพองเราล็อกนิ้ว4นิ้วล็อกไปนะครับแล้วก็กระดกมาทางปลาย นะครับ กระดกมา นิ้วหัวแม่มือไม่ต้องขยับนะครับ กระดกกดแน่นๆนะครับแล้วก็กระดกลูดมา มันก็จะไล่เลือดมามันก็จะบานออกตรงนี้ก็จะบานออกมันจะบานแล้วก็ยืดออกโกยมาให้หมดนะครับมันจะมีเส้นต่อจากโคนเนี่ยเข้าไปในเชิงกรานมันจะเป็นเส้นเป็นเอ็นข้างในเรายัดเข้าไปในพวงเนี่ยยัดเข้าไปลึกๆนะครับโกยหาแล้วก็ขมิบเสร็จแล้วก็กระดกนิ้วจากข้างในนะไล่ออกมา ออกมาก็จะตึงอยู่ตรงปลายนะครับตึงเราทิ้งไว้สักอึดใจหนึ่ง กะว่ามันนานพอสมควรหรือว่าอึดใจหนึ่งอ่ะมันจะตึงๆแน่นๆแล้วก็ปล่อย พอเราปล่อยเราต้องรีบขมิบนะครับขมิบปุ๊บเราปล่อยเราล้วงเข้าไปแล้วก็โกยขมิบล้วงโกยขมิบล้วงโกยขมิบล้วงโกย ทำแบบนี้ทุกวันครับนี่ทำแบบนี้ทุกวัน มันจะใหญ่แล้วก็ยืดออกได้เป็นนิ้วนะครับอันนี้มีหลายคนลูกค้าหมอกิจหลายคนทำได้ผลนะครับ ห้ามไปทำแบบนี้ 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 นะครับ มันจะอักเสบนะครับทำแค่นี้นะครับเอานิ้วไว้ข้างบนนี้แล้วก็ยัดเข้าไป มองออกนะครับยัดเข้าไปแล้วก็ล็อกขมิบปุ๊บแล้วก็โกยไล่ขมิบปุ๊บล็อกโกยไล่ เหมือนเรากวักมือล็อกโกยไล่อย่าทำแรงนะครับ ค่อยๆไล่ให้มันตึงมาเรื่อยๆ ทำแบบปานีตล็อกขมิบล็อกปุ๊บโกยไล่ มันก็จะตึงอยู่ตรงนี้พองเลย มันก็จะค่อยยาวออกยาวลองดูนะครับถ้าไม่ได้ผล เหมารถมา ขี้ใส่นาผมได้เลย นะครับผม ทีนี้พอเรานวดเสร็จนะครับเราก็ตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่าปกตินะครับ ก็อย่าไปจับไปอะไรมันมากนะครับวันหลังเราตื่นขึ้นมาเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับเอานิ้ววางแล้วก็ รีดเหมือนเดิมนะครับรีด รีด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 นะครับ ทำไปจนพอใจนะครับ ทำจนพอใจ ก็ประมาณสัก50 รอบ ในตอนเช้าๆของแต่ละวันนะครับรีดไปรีดไป มันก็จะค่อยๆยืดออกระหว่างที่เราทำเราก็สังเกตด้วยนะครับมันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับบางคนก็อาจจะ เทคนิคอย่างอื่นแต่ผมไม่ให้ทำแบบนี้นะครับมันจะอักเสบทีนี้นอกจากวิธีการรีดแล้วนะครับก็มีการสะบัดนะครับการสะบัดก็คือ เวลาที่มันแข็งตัวพอดีพอดีเนี่ยครับเราเอามือวางไว้หน้าขาเราสะบัดปุ๊บไปทางซ้ายมันก็เหวี่ยงมาทางซ้ายสะบัดสะบัดให้มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับเอามือปัดมันก็เหวี่ยงทางซ้ายเอามือปัดทางนี้มันก็เหวี่ยงปั๊บปั๊บปั๊บมันจะโดนหน้าขาเราตับตับตับ สะบัดอันนี้ก็ช่วยให้มันยืดออกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตบนะครับก็คือลูบสะบัด ลูบสะบัดลูบสะบัด นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ขายยาเหมือนเดิมครับ สูตรหนึ่งครับเห็นผลไว เป็นสูตรเข้มข้นนะครับได้ผลดีมากขายดีมากครับนี่ สูตร2เป็นสูตรสกัดเย็นนะครับ ผสมกวาวเครือแดง สูตรนี้ใช้เกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้นะครับทาหน้าอกผู้หญิงหรือว่าทาของผู้หญิงให้มันอวบอวบอุ้มอุ้ม นะครับทาฝ้าก็ได้นะครับแต่ว่าทาฝ้าต้องผสมกับครีมทาผิว1 ต่อ 1สูตรนี้เป็นสูตร3ครับ ก็เป็นสูตรที่ ลดฤทธิ์ร้อนของสูตร1ลงเพราะว่าเอากาวเกลือแดงมาผสม สรรพคุณก็พอๆกับสูตร1แต่ว่าฤทธิ์ร้อนไม่มีแล้วก็เห็นผลช้ากว่าเพราะว่ากาวเกลือแดงมันไป drop มันไปชะลอการออกฤทธิ์ สูตรสุดท้ายก็นี่ครับสูตรที่4แบบนี้นวดได้นะครับ หมักสมุนไพรสมุนไพร2ตัวนี้ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวนี่แหละนะครับแล้วก็ช่วยได้จริงๆนะครับ คงรูปได้ โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ